สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Nut loma นะ วันเนี้ย นัทจะทำคลิปเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ host family เนาะแต่ว่านัทอะอย่างที่คนรู้เนาะ on สองบ้าน แล้วก็ match เลยนะ เลยแบบมีประสบการณ์การคุยกับ host น่ะน้อย นัทก็เลยกำลังจะไปรับอีฟนะคะ เพราะนาง host ดูเยอะมาก คุยกับนางว่ามีวิธีการเลือกยังไงเนาะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆออแพร์ที่กำลังจะมาแน่นอน เพราะว่าการ match host ก็คือสำคัญนะ เราต้องอยู่อเมริกาปีหนึ่งกับ host family อะทุกคน ทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับ Nut loma ด้วยนะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราหน่อยค่ะ เย้ ที่วันนี้นัดเอาอีฟมาคุยเรื่องการสัมภาษณ์กับ
ค่ะ
host family ค่ะ คือต่อปี 2 แล้วมี host มาวิว
ใช่ค่ะ
42 บ้าน แล้วก็ได้คุยไปกี่บ้าน
ที่วิดีโอคอลกันไปมีทั้งหมด37บ้าน
37 บ้านทุกคนให้อีฟมาให้คำแนะนำกับเพื่อนๆนะคะว่า match กับ host เนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้าง แล้วก็อีฟนะคะ คุยอะไรกับ host family บ้าง อีฟอะก่อนที่จะ match host ถูกไหมอีฟจะตั้งเป้าหมายไว้ในใจใช่ปะตั้งเป้าหมายอะไรบ้าง
เริ่มแรกก็เรื่อง host คิดเลยก่อนเริ่มแรกเราก็ต้องดูว่าเราชอบแบบไหน
อืมอืมอืม
อย่างเราชอบเด็กเล็ก
แนะนำเพื่อนๆหน่อยถ้าแบบว่าเด็กเล็กๆอะเลี้ยงเป็นยังไง เด็กโตเป็นยังไงอะ
ของบ้านเราตอนนี้เราเลี้ยงเด็ก1ขวบ3ขวบแล้วก็7ขวบสำหรับเด็ก1ขวบคือตอนเรามาถึงเราเลี้ยงน้อง8เดือนเราก็เลยแบบ น้องก็ใบเบาะเลยอะเราต้องปั่นอาหารต้องเปลี่ยนผ้าอ้อม
อืม อืม
nap time เยอะ
อืม
มันก็เลยจะว่างเยอะหน่อยแต่ว่า
อืม
ของเราโชคดีที่ host mom เขาอยู่บ้านเลยไม่ต้องดูอะไรกับน้อง คนเล็กสุดแต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ดูคนที่2ขวบตอนเรามาถึง2ขวบ
อ่า อ่า
น้องไปโรงเรียนเป็น day care half day มันก็เลยไม่ค่อยอะไรมากเหมือนกันก็
อ่า อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นแค่เตรียมอาหารตอนเช้าน้ำเตรียมกระเป๋าไปโรงเรียนให้น้องแล้วก็ตอนบ่ายก็พาน้อง
อืม
nap แล้วก็ตอนเย็นก็เตรียมอาหารให้น้องแล้วก็เลิกแล้วคนโตเขาไปโรงเรียนทั้งวันตอนเช้าเราก็แค่เตรียมกับข้าวเป็น
อืม
lunch box ออกไปส่งน้องไป bus ของโรงเรียนแล้วก็บ่ายสามก็ไปรับน้องเข้าบ้านแต่ว่าเด็กเล็กอ่ะ อย่างแรกคุณต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่า baby tantrum เยอะ
อืม อืม Baby tantrum คือ
baby tantrum แปลเป็นไทยประมาณว่าแบบ
อ๋ออารมณ์
อารม ณ์ไม่คงที่นาทีนึงมี5อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆคือมันไม่อารมณ์ไม่คงที่เข็นผ้าอ้อมเจอแน่ๆ
อ๋อ อย่างที่อีฟบอกค่ะ ชอบเด็กวัยไหน เพราะว่าตารางงานมันก็จะเชื่อมโยงกับวัยถูกไหมคนเล็กที่นัดเลี้ยงคืออายุ6
มันก็จะเชื่อมกับวัย
ขวบอะนัดก็ตอนที่โควิดก็มีช่วงที่แบบว่าต้องเล่นกิจกรรมอะไรกับน้องอะเออแต่คนโตเราไม่ต้อง create กิจกรรมอะไรเยอะ
เฮ้ยปีหนึ่งอ่ะเราต้องอยู่กับน้องนะเราต้องคิดให้ดีว่าเอ้ยเราอยู่ได้ใช่ไหมเราดูแลน้องได้ใช่ไหม
อ๋ อ เออ
คงไม่มีใครอยากแบบ rematch ทุกเดือนทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออใช่ใช่ใช่ก็คือก่อนที่อีฟอะ host มาวิวเนี่ย42บ้าน host จะให้จดหมายมาเลยปะมีจดหมายปะ
ไม่ได้บอกจดหมายอันนี้ ของเราคนละ agent กับนัด
อ๋อ
มีแต่ข้อความว่าเราสนใจที่จะคุยกับเธอนะแล้วเขาก็จะให้Skype แล้วก็บางคนก็อาจจะเป็น WhatsApp มาแล้วก็ให้ติดต่อให้เบอร์ติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่มีแบบจดหมายแบบตารางงานคร่าวๆ แล้วก็ให้อ่านก่อนเหรอ
ใน agent เรามันมีโปรไฟล์ออนไลน์ ก็คือแค่จะบอกเกี่ยวกับครอบครัวเล็กๆน้อยๆว่า ครอบครัวเราประกอบด้วย4-5คนอะไรก็ว่าไปอะไร
อ๋อเออเออเนี่ยนัดก็อ่านคร่าวๆก่อนที่จะไปคุยกับเขา มีวิว42ทำไมคอแค่37อ่ะ เพราะว่าอีฟตัดออกถูกไหม
ใช่ เพราะว่าของเราไม่เอา newborn เพราะเราไม่มีประสบการณ์เรื่องด้าน
อ่า
newborn เลย
อ่า
newborn ก็คือ infant แบบ0 ถึง 12
อืมก็คือก่อนที่จะไป call อ่ะ มันก็จะมีแบบคัมภีร์เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตัด choice ออกไปได้นะทุกคน อีฟตั้งเป้าหมายอะไรอื่นอีกปะ
เรื่องรัฐก็สำคัญ
อีฟตั้งรัฐด้วย เป็นไง
ปีตอนแรกเราไม่ได้มีอะไรมากหรอกว่าต้องเอาแบบไหน
อืม
เพราะว่าเออบ้านเรากับที่เนี่ยมันต่างกันอยู่แล้วเรื่องอุณหภูมิอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สนใจอะไรมาก
อืม อืม
แต่พอปีสองอ่ะเราคิดแล้วว่าเอ้ย
เออ
ปีนี้เราอยู่ในโซนหนาว
อืม
เราเลยอยากไปโซนที่เออมันร้อนบ้าง อากาศดีมากขึ้นกว่านี้
อ๋อ อยู่ฝั่งเนี้ยอีฟก็เลยไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ <laughs> ตอนนี้อยู่ฝั่ง
<laughs> คือแบบ
East ปี
เออเออ
ต่อไปย้ายไปฝั่ง West <laughs> ว่าอาย
<laughs> ต้องเอาอีฟมารีบทำคลิปให้เพื่อนๆก่อน
เออ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป้าหมายรอง อยากให้เป็นเป้าหมายรองนะรัฐอะแต่ว่าเป้าหมายหลักก็คือแบบเด็กเลยอะแล้วก็ความคลิกกับ
เป็นรองใช่ ไม่ใช่เรื่องหลักอยู่แล้ว อืม
host ใช่ไหม
อ่า
ถูกไหม ตอนสัมภาษณ์เป็นไง แบบ
มีตอนหนึ่งสัมภาษณ์กับ host คนหนึ่งแบบ โอ้ offer ดีมากๆ อยากจะ match ด้วยมากๆ <laughs>
แล้วไม่เอา
แต่ไม่เอาเพราะว่า
เอ้ย offer อะไรบ้าง offer อะไรบ้าง
บ้านส่วนตัว
บ้านส่วนตัว
โรงรถส่วนตัว
โรงรถส่วนตัวมีรถให้ไหม
ห้องมีรถให้ห้องครัวส่วนตัว
รถส่วนตัว คือ perfect
เออ
ส่วนตัวหมด แล้วทำไมไม่เอา
ใช่ ไม่เอาเพราะคุยไปแล้วมันไม่คลิกเลยแบบคุยต่อไม่ได้อะแล้วเขาเป็นคนเงียบๆเหมือนกัน
เหรอ
เราก็เงียบ ถ้ามันเงียบเจอเงียบมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเออ
อ๋อ มันก็คือเงียบเงียบ <laughs> offer ดีแค่ไหนแต่รู้สึกไม่คลิก
มันก็เออ ไม่คลิกก็เลยพ่อเคยขอบาย <laughs> ก็ตัดออก
ก็เลยไม่เอา อ๋อ ต่อไปช่วงที่สองนะ ช่วงคุยกับ host family ค่ะ
ของเราที่คุยมาตอนปีสองอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะให้เริ่มจากแนะนำตัวก่อน แล้วก็แนะนำตัวว่า เราชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
อ่าอ่าฮะ
จบจากอะไรมาอะไรอย่างงี้ When we start, we just have to like, "Hey, hello, how are you?"
แล้ว ก็ อ๋อ
Just talk about the day first.
อ๋อ
Don't just go straight to "Can you introduce yourself, please?"
เออก็คือ Hi how are you แบบ
<laughs> Yeah, just talk, just talk, yeah.
เป็นปกติเป็น ธรรมเนียมก่อนถูกไหมแกจะถาม host อะถามอะไรบ้างถามจากที่มันเราไม่รู้มาก่อนจากที่ host เขาบอกในโปรไฟล์ถูกไหม
ใช่ก็คือเออใช่ตรงนี้อย่าไปถามสำหรับเรานะเรามองว่าอย่าไปถามสิ่งที่เขาบอกไว้แล้ว
หรือว่าเราอาจจะทบทวน อืม ใช่ อย่าไปถามในสิ่งที่เขาเขียนไปแล้ว แต่ว่าเราอะสามารถ make sure ได้นะ ถูกปะตารางงานของฉันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะอย่างที่คุณเขียนมา
ใช่ แต่ว่าต้องเกริ่นใช่ๆต้องเกริ่นแบบนั้นไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยถามใหม่เลย
ถูกไหม เฮ้ย ตารางงานคุณเป็นไงบ้างอะอ้าว ไม่ได้กูเขียนไว้แล้ว
เออ เราต้องเหมือนเน้นย้ำแล้วก็เกริ่นว่าเฮ้ย
อ๋อ
เราเพื่อความ make sure แหละใช่
โอเคอะถามอะไรบ้าง
ของเราเริ่มแรกเราก็ถามเลยว่าตารางงานเป็นยังไง
ภาษาอังกฤษค่ะ เริ่ม
<laughs> What <laughs> Wait a moment.
<laughs> ภาษาอังกฤษอ่ะภาษาอังกฤษ ขอภาษาอังกฤษ
Okay. So I asked about my schedule first.
คำถาม อ่า
Yeah, can I ask about my schedule?
Can I ask my schedule first?
Yes. แต่บางบ้านเขาก็ไม่ได้พูดเรื่อง drive อะไรเลย แล้วก็เน้นย้ำไปอีกว่า Do I have to drive?
Do I have to drive? ฉันต้องขับรถไหม
แล้วทีนี้บางบ้านก็จะ require ให้เรา cook food ด้วย เราก็แบบ
Cook food ทำอาหาร
Yeah, do I have to cook for them or for the kids or whatever?
อ่าฮะ อ๋อ ฉันต้องทำอาหารให้ไหม
ใช่เพราะเรื่องอาหารเราต้องถามต่อเพราะว่าที่นี่มันแพ้แบบ peanut กันเยอะเราต้องถามต่อ
เออใช่ อ่ะ ถามว่า
ว่า do they allergic to anything? เราถามต่อเรื่อง activity ของน้องว่าแบบ
น้องชอบอะไร
ใช่ What is your kid favorite activity
อื
or
ม
what is your favorite activity that you do as a family?
อ๋อเขาทำอะไร activity
เหมือนแบบ ในครอบครัวใช่ต่อไปของเราก็ถามเรื่อง snack time แล้วก็ TV time ว่าแบบในบางบ้านเขาไม่ให้กินก็มีนะแต่บางบ้านเขาให้กินแบบว่าครั้งเดียวแต่บางบ้านให้กินทั้งวันก็ได้
อ๋อ อืมคำนี้ถามยังไง
Are they allowed to have snack? Are they allowed to have screen time too, like TV or iPad or
อ๋อ อือฮะอือฮะ
YouTube, whatever
อือหื อ
they want to do?
เราเออตอนที่คออะค่ะน้องเขาก็มาอยู่หน้ากล้องด้วยเราก็ถามว่าสบายเป็นไงเฮ้ยชอบอะไรชอบฟังเพลงอะไรเหมือนกับเราเอาตัวเราอะไปแบบให้เขารู้ว่าเราสนใจเด็กเราก็เลยถามน้องเยอะนะอืม
อืม เราถามเรื่องน้องก่อนนะแล้วเราก็แบบของเราเริ่มจากตารางงานเรื่องน้องแล้วก็มาเป็นเรื่องของเราเช่นเรื่อง bedroom.
อ่า
Can you show me about my bedroom?
อ่าฮะ
คือหลายคนเขาแบบ willing ที่จะโชว์อะเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่มี
อืมอืมอืม
au pair อะไรเงี้ยแต่ถ้าบางบ้านเขามี
อืม
au pair อยู่เขาไม่อนุญาตเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะให้contact au pair ไปอะไร
อ๋อ
เออห้องไปแล้ว
อ่ะ แล้วเรื่องต่อไปคุยเรื่องรถเมื่อกี้เราพูดไปนิดเดียวอ่ะ
ใช่แค่เรื่องหน้าที่ของเราอะของเราเขาไม่ได้ให้ใช้ให้ไม่ได้ไปส่งน้องแต่ว่าบางบ้านเขาอาจจะแบบมีแบบไม่ต้องไปส่งน้องแต่เธอสามารถใช้ personal use ได้เรา
ชวนถามเรื่องรถไหม อ๋อถามว่ามีรถให้ฉันขับได้ไหม
เออ ใช่
ใช่ไหมถามภาษาอังกฤษว่าอะไร
Can I use the car for my personal use?
อ๋อแต่บ้านอีฟอะไม่ต้องไปส่งน้องแล้วก็ไม่มีรถให้ใช้
อือฮึ <chuckles> เพราะมีสองบ้าน
แล้วเป็นยังไงคะไม่มีรถแล้วเป็นยังไงค่า Uber ก็แพงถูกไหมจะไปไหนลำบากก็คืออยากแนะนำเพื่อนๆว่ามาอเมริกาทั้งทีขับรถเถอะนะคะ
ใช่
<laughs> ทุกคนจำได้ไหมคะตอนที่นัดยังไม่ได้ใบขับขี่เนาะนัดเดินไปแค่วาว่า
พอเดี๋ยวนี้มีคุณรัฐเขานู่นเลยค่ะ
ไปเลยจ้า ใครที่กังวลแบบที่ไทยขับไม่เป็น
อันนี้ถ้าสมมุติว่าใครแบบไม่ได้จริงๆเออไม่ไหวจริงๆเราว่าถามเรื่อง
ไม่
Uber
อ๋อ
Can
ว่าถามว่าไง
แบบว่า can you provide Uber for me อือฮะก็คือ
อ๋อ ก็คือว่าเขา provide ค่า
ใช่
Uber ให้ไหม
ใช่
อ๋อ บางบ้านเขาก็ให้นะ แต่บางบ้านเขาก็ไม่
ใช่ อย่างบ้านเราก็ไม่ได้ให้เงินเดือนออแพร์ไม่ได้เยอะค่ะทุกคน
ดี เงินเดือน au pair เออ เงินเดือน au pair ไม่ได้เยอะ แต่แล้วก็บางบ้านก็ไม่ได้ให้extra ทุกคน
หือ
แบบตอนที่จะตกลง match กับเขาอันนี้นะถามเรื่องเงินนะ อันนี้ถามไหม
ของเราเป็นตอนปี2เราถามเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโควิดทุกบ้านเขา
อ๋อ
offer more อยู่แล้ว
อ๋อ ให้เงินเพิ่ม
เออ ก็เลยมันก็เลยการมีการแข่งขันแย่งชิงออแพร์ในประเทศ
เออ อ๋อ ก็คือที่อีฟมา view host มาวิวเยอะก็คือนางอยู่อเมริกาแล้ว แล้ว host ต้องการ
ใช่
au pair มากแล้ว
อือหือ
ไม่ต้องห่วงเรื่องวีซ่าแล้วถูกไหม
มัน วีซ่ามันปีนี้มันโดนยกเลิกไงเออเขาก็เลย
อ๋อ ค่าตัวอีฟก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเอง อ๋อ
ใช่แต่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินอยู่แล้วนะเราแค่แบบถามเผื่ออะไรอย่างงี้ไม่ได้ว่าแบบเอ้ยต้อง
get แล้ว อืมอืมอืม
offer เยอะๆฉันก็จะไปเลยอะไรเงี้ยเราต้องดูแบบอย่างที่เราบอกเหมือนตอนแรกว่าเราดูหลายปัจจัย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อใช่ใช่เราต้องดูหลายปัจจัยนะ
เออ เรื่อง Au pair ก็สำคัญ
Au pair นี่หมายถึง
Au pair เก่าเขาถ้าจะคุยกับบ้านใช่
อ๋อ contact เหรอ
contact บางเราต้องถามก่อนว่า have you ever had an au pair before
อืม Have you ever had au pair before?
ถ้า Yes, so we asked about can I have her contact please?
อ๋อ ขอ contact
I want to ask about her <laughs> I mean her experience with your family.
อื
Yes.
ม ก็คือ
ก็ต้องคุยอ่ะมันเป็นเรื่อง
ถ้าเขามี au pair ก็ขอคุย
au pair
au pair คุยกับ au pair ด้วยกันมันจะแบบเฮ้ยมึงหนีไป
ใช่ มันมีความเออ
หรือแบบหนีไปไม่ต้องมา
ดีมากอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย คุยโคตร
ก็มี
ดีมาก perfect เราดูจากน้ำเสียงของ au pair ได้นะคะ เราก็จะ
เออเราต้องมาขอคุยกับเขาด้วยเราจะได้มีเป็นเรื่องตัดสินใจได้อีกเรื่องหนึ่งถามเกี่ยวกับเรื่องว่าแบบ
ตัดสินใจได้ อ๋อขอคุย
เขา expect ให้เราเป็นแบบไหน
หนา ว
Do you expect
อือฮะ
me to do what like the perfect au pair หรือแบบ just do the best that I can do อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า expect เรื่องทำงานบ้านเนี่ยถามปะ
เออเรื่องงานบ้าน
ทีนี้ก็ถาม
เคยถามเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้ถามแยกต่างหาก
ถามยังไง อ๋อถามแยก
เออเราก็ถามแบบว่า Do I have to do household
อืม house โชว์งานบ้านเนาะอือหือ
house yeah ก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ให้ทำหรอก <laughs> แต่บางบ้านก็
อืม
ด้วยความเออมันก็อยู่ด้วยกันนะมันก็ไม่ใช่แบบว่า
นิดนิดหน่อยหน่อย อยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูได
อืม
้
มันก็ต้อง
<laughs> ถ้าทำ housekeeper นะว่าเกินไปเด็กหลายคนหลายห้องเขาจะส่วนมาก
อืม เลิกค่ะ <chuckles>
เขาจะมีแม่บ้านให้นะ
อืม
นะส่วนมากเขาจะมี่แม่บ้านให้เราแค่เก็บกวาดเอ้ยเก็บที่น้องทำเลอะนิดหน่อ่ยถ้าเอาเปรียบเกินไปก็ดีแมทเนาะ
ใช ใช ก็ปรึกษาแอล
ปรึกษาแอลก่อนเออเออเออ
เออ ว่ามันคุยได้ไหม หรือว่าฉันต้องไปเลยอะไรอย่างงี้
เออเออถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะเพื่อน
ทางออกที่ดีที่สุดก็คือคุยกับ host นั่นแหละ
ๆเออเฮ้ยนัดจำได้ที่นัดมาใหม่ๆนัดมาใหม่ๆจากพนักงานออฟฟิศนะคะมาเป็นออแพร์นะตอนแรกก็แบบปรับตัวค่อนข้างเยอะตารางงานมันเปลี่ยนอะ
อืม
จากที่เราเคยทำ หน้าคอมแล้วอยู่เรามาเลี้ยงน้องมันตอนนั้นก็
อืม เราต้องขยับร่างกายเยอะ
เออใช่มันตอนนั้นก็ต้องปรับตัวเยอะแล้วคราวนั้นอะยังไม่มีเพื่อนก็โพสต์หาเพื่อนในกลุ่มแล้วก็เจออีฟนั่นเองแบบอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ย
เราก็ไม่รู้ว่านัดมา <laughs>
เออแล้วคราวเนี้ยนัดอะวันนั้นอะเจออีฟนะตั้งใจจะไปปลดทุกข์กับเพื่อนเว้ยคือแบบ <laughs> คือแบบแล้วพอกูฟังเรื่องอีฟอะกูหายทุกข์อะเพื่อนกูทุกข์กว่า
หยุดเดี๋ยวนี้ เออ ไม่คือทุกคนมันเป็นอยู่แล้วแหละแบบทำงานอีกแบบแล้วมาเจออีกแบบอ่ะมันเป็นความที่แบบปรับตัวไม่ทันปรับตัวไม่ได้เดินแรกๆเราก็แย่เหมือนกันเว้ยแต่พออยู่ๆไป่เราก็โอเคเราก็ปรับตัวได้แล้ว
<laughs> เออ เออเออ เออ เออเออใช เออ ก็คืออยากกับบอกเพื่อนๆทุกคนเนาะว่าไม่มี host ไหน perfect อะเรามาเราก็ต้องอดทนเราก็ต้องปรับตัวถูกไหมคุยไปอย่างเงี้ยเราแบบลิดดีมากมากเลยนะคือแบบคลิกมากๆเอออย่างเจอใช่เจอหน้างานอีกแบบก็มีเออเรื่อง offer day off weekend
อือหือ ไปเออ แต่ไปเจอหน้างานเป็นอีกแบบ ก็คงอ๋อ ก็คือ day off ก็ต้องถามว่าแบบถ้าเราแบบยังไงส่วนใหญ่เขาเดี๋ยวนี้เขา offer แบบเสาร์อาทิตย์ full weekend แล้วนะแบบไม่ค่อยมีใครเพราะว่ามันเป็นโควิดเขาก็เข้าใจว่าเราก็เครียดในเรื่องโควิดอยู่แล้วเออเขาเลยไม่อยากให้เราไปทำงานแบบเต็มขั้น
อ๋อ อ๋อ อืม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 
อะไรขนาดนั้นเขาก็อยากให้เราพักผ่อนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อวีนี้ก็ดีปีหน้าที่อีฟจะไปเอ้ยหมายถึงว่าที่จะย้ายบ้านคือ full weekend เสาร์อาทิตย์เลยเหรอ
ใช่ตอนนี้เราก็ full weekend
ตารางงานของนัดจันทร์ถึงศุกร์ว่างเช้าอะ เสาร์ หยุด
อืม
อาทิตย์ ก็ทำงานแค่ 4 โมงตอนเย็น
ตอนเย็น
แต่ว่า host ใจดีวันนี้ host text ข้อความมานะคะว่า
<laughs> ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำงานแค่แบบเตรียมของให้น้องโอ้
offer เงินก็ปกติอะถ้าแต่ว่าช่วงโควิดมันก็หลายคนเขาก็ offer ให้ more อยู่แล้วเราก็เลยต้องถามว่าแบบ how much do you pay for an au pair
เออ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 ใช่ใช่
ใช่แล้วก็ถามเลย
แต่ว่าไม่ใช่เป็นคำถามแรก
อืมไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเปิดแล้วมา
เป็นคำ <laughs> เงินค่ะ
ถามเรื่องเงินได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็
ไม่ได้ถูกไหม เออ แล้วถ้าทำงานเกินอ่ะเราได้เอ็กต้าไหม
ทุกบ้านไม่ใช่ perfect หมดอะเออเราต้องหาสิ่งที่เราอยู่ได้แล้วก็ชอบเราคิดว่าทุกคนอะตอบได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น flow ของใครของมันอะ
ใช่ อืม ใช่ใช
เออ host เขาถามเรื่องเราเราก็ตอบเรื่องเราไปบางบ้านเขาแบบกลัวเราแบบไม่กล้าพูดเขาก็พูดมาเลยให้เราได้รับรู้ได้เลยก็มีเขาใจดีทุกคนแหละจริงๆแล้วอะ
่ อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่เออเรื่องอเมริกันด้วยปะ
อ่า
เรื่องเราตั้งเป้าหมายว่าอย่างเก้อะเพื่อนนัดอะนางก็ตั้งเป้าหมายนะว่าอยากจะเอา culture อเมริกา
เออก็เลยหาอเมริกาเลย
ใช่เพื่อนหาอเมริกาอย่างเดียวเลยมาเอเชียมาอินเดียเพื่อนไม่เอา
อืม
ของนัดก็มีความเป็นเอเชีย
ของเราก็เอเชีย เนาะ
อาหารการกินก็ดีนะโคตรดีอะ
เอ้ยอีกเรื่องเราอยากเสริมเรื่องศาสนา
เรื่องอะไร ศาสนาเหรอเป็นไง
เพราะว่าบ้านเราเขาเป็น ชาวยิวค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้ฉลองคริสต์มาสใครอยากได้คริสต์มาสก็ต้องหาชาวที่เป็น
แล้ว อ๋อ อเมริกาแทๆถูกไหม
เออ้แคทอลิกอะไรอย่างนี้ไปเป็นคริสต์ไป
อ๋อเรื่องศาสนา
ของเราฉลองฮานักกา
อืม
มันก็จะแตกต่าง ถ้าเพื่อนอยากได้แบบ ความคริสต์มาสก็ต้องดูด้วยนะ ตรงนี้ถามลองถามดูก็ได้ว่าแบบบ้านเฉลิมฉลองอะไร
บางบ้านผักปะ vegetarian นะเขาเรียก
อ๋อ food
เออ เป็นไง
vegetarian กินผัก <laughs> อย่างเดียว อันนี้ต้องดู
ว่าบ้านเขากินอะไร
ใช่ เฮ้ยเราถามไปเลยนะ
กินเนื้อสัตว์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกปะ
ใช่ ใช่ถามไปเลย เราเคยคุยกับบ้านหนึ่งเขากินแต่เนื้อวัวเขาห้ามเอาเนื้อหมูเข้าเด็ดขาด
อืม
ก็ต้องถามให้แน่ชัด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไปถึงแล้วเอาเนื้อหมูเข้าไปในบ้านคุกอยู่เอา
เออ
host มาเจอเป็นเรื่อง
Have any rules I have to know
ใช่
กฎของบ้านก็โอเคค่ะ
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
โอเค บ๊ายบาย ถ้าอยากเอ้ยขายของหน่อย อีฟทำอะไรอยู่อีฟทำอะไรอยู่อ่ะให้ขายของ
ขอขายของเลยค่ะ
อีฟทำอะไรอยู่
ตอนนี้อีฟเขียน vlog อยู่นะคะทุกคนในมินิมอล
อ่า
ชื่อว่า #Dion on the roll
อ่า
เป็นภาษาไทยเลยนะ Dion on the roll
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ The On on the roll แล้วมีทวิตเตอร์ไหม
ตรง นี้ค่ะ <laughs> มีทวิตเตอร์ก็เป็นแท็ก Dion on the roll เลยค่ะไปติดตามกันได้นะ
อ๋อดิ โอเคก็
หรือสอบถามอะไรก็ทางทวิตเตอร์เราเป็นฝ่ายทวิตเตอร์คุณนะเขา Facebook
อ่า Facebook <laughs> กับ YouTube โอเค ก็อย่าลืมติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับ Nut loma ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามอีฟกันได้นะคะที่ The On Roll
On the roll ค่ะ <laughs> Dion on the roll
The On on the Roll โอเคค่ะ ก็เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย